สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์มีรถเข้ามาใหม่ มานำเสนออีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Kawasaki Z900 ครับ ตัว SE ครับ ตัวพิเศษนะครับจากโรงงานครับผม อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ มันจะมีตัวพิเศษมันจะมี 2 สีนะครับ สีฟ้ากับสีแดงครับ คันนี้เป็นZ900 โฉมปี 2020 นะครับ คันนี้ในเล่มทะเบียนจะเป็นปีคศ 2020 จดทะเบียนปี 2021 ครับ รถสภาพใหม่มากครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันก่อนครับ รถสภาพสวยมากครับ คันนี้ไม่มีตำหนิเลยครับ ใหม่เอี่ยมครับ ไม่มีล้ม ไม่มีชน ไม่มีล้มแปะอะไรเลยนะครับ อันนี้สภาพสวยมาก รถเจ้าของซื้อเงินสดออกศูนย์มานะครับ เจ้าของมือเดียว ออกศูนย์ที่ คาวาซากิที่อุบลนะครับ อุบลราชธานีครับ แต่เจ้าของในเล่มเป็นคนจังหวัดยโสธรนะครับ โอเคครับ รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ ให้ดูสภาพโดยรอบกันนะครับ แล้วก็มาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้นะครับหน้าจอสวยมากครับ ตัวโฉมใหม่นะครับ พัฒนามาเยอะมากก็นี่จะเป็นพวกโหมดนะครับเดี๋ยวปรับก่อนนะครับ ถ้าเป็นขึ้นโหมดไรเดอร์มันจะไม่โชว์เลขไมล์นะครับ อันนี้จะเป็นพวกปรับได้ power Kawasaki Traction Control นะครับผมต้องกดค้างนะครับ เปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ พอขึ้นโหมด rain ปุ๊บมันจะโชว์เลขไมล์ครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 8,700 กว่าโลครับ โอเคครับ หน้าจอสีสวยงามครับ โหมดอะไรใช้งานได้ปกติ Traction ABS ใช้ได้ปกติครับ ความร้อนนี่ครับอุณหภูมิอะไรปกติสวยงามครับ หน้าจอประมาณนี้ ของแต่งมีคร่าวๆนะครับ ก็จะมีกระจกปลายแฮนด์ครับ แล้วก็จะเป็นชุดของแต่งจากโรงงานนะครับ ตัว SE มันก็จะได้พวกกันรอยถังนะครับ แล้วก็ครอบท้าย แล้วก็พวกกันรอยแข้งนะครับ แล้วก็กันล้มด้านกลางนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นตัวอุดตรงนี้นะครับ อุดน็อตพวกแกนล้อนะครับ แล้วก็จะได้ที่ชาร์จนะครับ ชาร์จตรงนี้นะครับ ที่ชาร์จแบตครับ แล้วก็จะมีการ์ดหม้อน้ำครับของแต่งนะครับจากโรงงานครับนี่ครับสภาพโดยรอบครับ ดูดอกยางยังใหม่ๆครับลายยางยังมีให้เห็นนะครับ ยางใช้ได้เยอะครับ สภาพใหม่มากจานลงจานดิสอะไรสวยครับ แทบไม่สึกครับ อันนี้ 8,000 กิโลแท้ๆครับ เครื่องสวยครับ ร่องรอยสวยไม่มี รอยล้มแปะไม่มีอะไรนะครับ ชุดสีอะไรสวยหมดครับ แล้วก็จะได้ชิวหน้าแต่งนะครับจากโรงงาน นะครับ ไฟหน้าก็จะดูดุดัน มากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น LED นะครับนี่เขาพัฒนามานะครับ จากตัวเดิมครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับนี่ครับพวกกันรอยถัง พวกกันล้มนะครับกันรอยแข้งเครื่องอะไรประมาณนี้ครับ ที่ได้จากโรงงานครับ แล้วก็ท่อแต่ง เป็นท่อแต่งที่มาเสริมเองนะครับ ก็จะเป็นท่อ Akrapovic นะครับปลายดาบ นะครับเป็น slip-on นะครับ เป็นงานไทยนะครับ อันนี้ไฟท้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ จะมีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็อันนี้จะเป็นป้ายท้ายสั้นนะครับ พับได้ ยางหลังยังเหลือๆครับ ยางใหม่อยู่นะครับ นี่นะครับ ลายยังอยู่นะครับ ก็มี ที่ใส่พรบครับ เป็นแคปซูลครับ สภาพสวยงามครับคันนี้ โอเคครับ กุญแจมีให้ 2 ดอกครับ book service อะไรมีให้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้คือ เจ้าของ เขายังเก็บไว้ที่บ้านแฟนนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ เพราะตอนนี้ book service ก็อยู่ที่บ้านแฟนก็เดี๋ยวรอแฟนเขาส่งมาให้นะครับ ก็จะมีอะไหล่เดิมก็จะมี ท่อเดิมครับ เป็น slip-on ท่อเดิม นะครับ เบาะตรงนี้ก็ เขาเก็บไว้น่าจะหายนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาต้องหาดูอีกทีหนึ่งผมไม่เขาบอกว่าเขาหาไม่เจอนะครับ ก็ตีว่าอาจจะไม่มีนะครับ เบาะ แล้วก็ท้ายเดิมก็เขาเก็บไว้ด้วยกัน ก็น่า จะหายไปนะครับ ตีเป็นไม่มีก่อนนะครับ แล้วก็กระจกเดิม แต่ท่อเดิมมีให้ครับ แต่ book service กับคู่มือเดี๋ยวเขาจะส่งตามมาให้นะครับ เพราะว่าเขาหาเจออยู่ นะครับคันนี้ผมเช็คประวัติศูนย์เรียบร้อยนะครับ ก็มีเช็คประวัติตอน 6,000 กิโลครับที่ศูนย์อุบล นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆซื้อไปก็สามารถเช็คโทรเช็คได้นะครับ ที่ศูนย์คาวาซากิอุบลราชธานีนะครับคันนี้ออกที่ศูนย์อุบลนะครับ จังหวัดอุบล โอเคครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ปรับโหมดเป็น อันนี้เลยนะครับ เป็นไรเดอร์เพราะว่ามันจะปรับได้ ถ้าเป็นไรเดอร์มันจะปรับได้ full และ low full นี่คือมาเต็ม traction ก็ปรับไว้ที่อยู่ที่ 2 ระดับ สามารถปิดได้นะครับ traction โอเคครับ เดี๋ยวขับขี่ให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอเคครับ มาฟังเสียงรอบเบิ้ลกันครับ ตามฟังอีกรอบครับ ระบบไฟครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟต่ำไฟสูง โอเคครับ คร่าวๆประมาณนี้ โอเคครับผม สภาพรถสวยมากครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 245,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์อะไรได้นะครับ มีไฟแนนซ์รองรับให้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรครับ 0942264675 Facebook James Wolf Rider ครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายครับ โทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับ การันตีรถให้ครับ สภาพสวยงามมากครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ